ไม่ได้เลยนะครับ
ลองดูลองดูสักท่อนหนึ่งภาษาอีสานก็ได้อะ
เอ่อภาษาอีสานนะครับ
ภาษาเหนือหรืออะไรก็ได้ที่ถนัดสุด
เอ่อพูดบ่ได้
พูด
นะพูดบ่ได้
ก็ได้นะ
ฮักเจ้าหลายๆเนอะ
มีอีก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 
ครับ
มีอีกมีอีกบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าไม่ใช่พี่ปันปัน พี่แกงส้มอยากให้ใครมาเป็นนางเอก
ครับ
เอ็ม วี ของพี่บ้าง
โอ้โห
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ใครดีนะครับ เปล่าที่นี่คือเรื่องไม่ถูกเลยไง
เดี๋ยวคิดเองนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
มีหลายคนนะ
ใครเหรอครับ ใครที่อยากให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่านางเอกใช่ป่ะ
อ่า
เป็นนางเอกเหรอครับ คิดคิดคิดลำบากนะเนี่ย
มีอยู่ในหัวเยอะเลยอ่ะ
ถ้าพูดชื่อมาเดี๋ยวเป็นข่าวแล้วผมว่าแล้ว
นะ แต่ผมว่า
เป็นข่าวแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยวก็จิ้นอีกไง
เออเดี๋ยวก็จิ้นอีกนะฮะ
ครับผมผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้นั่นนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้นางเอกก็ขอเป็นเอ่อญาญ่าแล้วกัน ชมญาญ่าที่นี้ด้วยนะครับก็ น่ารักใช่ไหม น่ารักดีครับน่ารักครับน่ารักครับ
น่ารักใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้เจอฮั่นเจอฮั่น
อ่า
ฮั่นบอกเนี่ยเดี๋ยวเป็นงานกับไพ่พิชยาอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย